กราบนมัสการ ท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลครับเจ้าวาด วัดนาป่าพง ที่ที่เคารพนะครับวันนี้ เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่ ผมในฐานะผู้อำนวยการสำนักงานรักษาความปลอดภัยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้ นำกำลังพลส่วนหนึ่งของกำลังพลนะครับประมาณ ร้อยคนนะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างสูงครับที่ เมตตารับนิมนต์แสดงธรรมในทุกครั้งนะครับที่หน่วยขอมานะครับ วันนี้นะครับแม้ว่าปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะครับที่ ที่ผมพาลูกน้องมาเนี่ยก็เมื่อกี้สำรวจ คร่าวๆก็มีเกือบสิบคนครับที่เป็นมามาครั้งแรกนะครับที่มาครั้งแรก
อ่า
นะครับ ก็บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรนะครับกราบนิมนต์พระอาจารย์ได้กรุณาเมตตาแสดงธรรมตามที่ตามที่สมควรครับ
เรื่องของวันวิสาขบูชา หลันตสัมมาสัมพุทธะนะประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ในวันเดียวกันมีความสำคัญอย่างไร การเสด็จอุบัติขึ้นในโลกของตถาคตเนี่ยเป็นความสุขของมหาชนในโลกนะ และการมีพระธรรมของพระองค์อยู่เป็นความสุขของคนในโลก เราคิดดูว่าถ้า ไม่มีผู้ที่รู้จริงเป็นสัพพัญญูมาบอกว่า อะไรคือสิ่งที่ควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลเนี่ย เราจะเอาอะไรมาตัดสินใจว่า อะไรเป็นสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำซึ่งมันก็จะมีคนในโลกเนี่ย เสนอตัวมาเป็นผู้รู้มากมายแล้วก็บอกอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำเยอะแยะ แต่สิ่งนั้นเนี่ยมัน ใช่ความจริงหรือเปล่านะ เป็นความจริงในแบบธรรมชาติที่ ไม่จำกัดกาลเวลาเลยคือตรงจริงตลอดกาล นะเป็นสัจจะจริงๆนะ ดังนั้นพระศาสดาทรงประกาศเลยพระองค์เนี่ยรู้วิธีแก้ปัญหาความตายนะ ว่าไม่ต้องตายอีกต่อไปเนี่ย จะต้องทำอย่างไร ดังนั้นว-วิชานี้เป็นวิชาหนึ่งเดียวเลยในโลกที่ ไม่มีใครเหมือนนะ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน แล้วก็นานๆจะมีคนมาประกาศ วิชานี้สักครั้งหนึ่ง และคนที่จะประกาศได้ก็คือเฉพาะตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเท่านั้นต้องผู้ที่สร้างบุญบารมีมาเพื่อการตรัสรู้เองโดยชอบแล้วก็ประกาศคำสอน ดังนั้นวันที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยเป็นวันที่สำคัญเพราะทำให้พระองค์เนี่ย ล่วงพ้นจากความเป็นปุถุชนขึ้นมาเป็นสัมมาสัมพุทธะ ธรรมะของพระศาสดาที่ทรงตรัสรู้เนี่ยมันเป็น องค์ความรู้ที่จะช่วยเราเนี่ย พ้นจากความแก่เจ็บตายนะนี่คือเรื่องเร่งด่วนและสำคัญที่สุดในชีวิตที่เกิดมา ที่ต้องรู้พระเจ้าบอกอันดับแรกเลยของชีวิตที่เกิดมาที่ต้องรู้คือ อริยสัจสี่ รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาและมีความดับไปเป็นธรรมดา ถ้าเรารู้ประเด็นเนี้ย ที่ว่าดวงตาเห็นธรรมละ นะเห็นสัจจะความจริงของโลก นั้นนี่จึงเป็นความสำคัญของ วันวิสาขบูชานะ ที่พระเจ้าได้ทรง เสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้วตรัสรู้ นะเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะแล้วก็ทรง มีเมตตาบอกสอน พรหมวิหารสี่ ธรรมะสำหรับผู้เป็นใหญ่ นะ ความสำคัญและมีประโยชน์อย่างไร พรหมวิหารสี่นะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไหม หมายถึงอันนี้ใช่ไหม ถ้าหมายถึงอันนี้ก็เป็นธรรมที่เป็น สิ่งที่ค้ำจุนต่อโลก นะ ทำให้โลกเนี่ยสงบสุข นั้นในโลกเราเนี่ยมันต้องมีความเมตตา นะมีความกรุณา มีมุทิตาคือชื่นชมในคุณงามความดีที่คนอื่นเขากระทำเนี่ยนะเราต้องเออต้องรู้จักชื่นชมในความดีเขา นะ เห็นประโยชน์ของความดี และที่สุดก็คือต้องรู้จักวางอุเบกขาเป็น นะ เพราะไม่งั้นเมตตาเยอะเกินไปก็เป็นทุกข์อีก ช่วยอธิบายหลักธรรมสำคัญที่พึงปฏิบัติสามประการคือ หนึ่งความกตัญญูสองอริยสัจสี่ สามความไม่ประมาท ความกตัญญูเนี่ย จัดเป็น หนึ่งในรัตนห้าแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก นะ จัดเป็นหนึ่งในข้อธรรมของบุคคล สามจำพวกที่หาได้ยากในโลก คนกตัญญูหาได้ยากเทียบเท่ากับอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก ผู้ที่แสดงธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้วหาได้ยากในโลก ผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีหาได้ยากในโลกนี่คือสามบุคคล นะที่หาได้ยากในโลก เราลองดูสิ ถ้าถามพวกเราว่าพวกเราเป็นคนกตัญญูไหมพวกเราผมกตัญญูนะ ตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาไหม บอกตอบแทนครับทำยังไงบ้าง ผมพาไปทานข้าวผม ดูแลยามมารดาบิดาป่วย ผมซื้อบ้านให้ท่านอยู่ผมซื้อรถให้ท่านนั่ง นี่ผมกตัญญูแล้ว ถ้ามาถ้ามาเทียบกับที่พระเจ้าทรงตรัสเนี่ย ความกตัญญูของพวกเราน้อยมากเลย นะเพราะว่ามารดาบิดาเนี่ยมีบุญคุณมากแสดงโลกนี้แก่บุตรส่วนบุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทาใครที่ดึงมารดาบิดาตัวเองเนี่ยมาศรัทธาในพระพุทธเจ้ายังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา พยายามให้มารดาบิดาเรามีศีลห้าพ้นจากบาปกรรมที่นำไปสู่นรกกำเนิดฌานปริวิสัยนั่งวิปัสสนากรรมฐานช่วยรักษาโรคภัยต่างๆได้จริงหรือไม่อย่างไร การเจริญภาวนาเนี่ยนะ พูดถึงคำว่าชื่อก่อน กรรมฐานเนี่ยพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ต้องบอกว่าการเจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐานังก็มีอยู่แต่เป็นเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะส่วนการประพฤติมรรคมีองค์แปดเนี่ยพระองค์จะใช้คำว่าสมถะและวิปัสสนา นะไม่ต้องมีคำว่ากรรมฐานต่อท้าย เพราะนั้นเราถึงพยายามดึงมหาชนให้กลับไปสู่คำสอนดั้งเดิมของพระศาสดา นะรักษาโรคต่างๆได้จริงหรือไม่เนี่ยพระผู้มีพระภาคบอกว่า อาพาธจะระงับไปตามควรแก่ฐานะ เราจะหลบเลี่ยงกรรมเก่าที่เคยปฏิบัติไม่ดี มาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันได้อย่างไร มรรคมีองค์แปด นะ ซึ่งมรรคมีองค์แปดนั้นถูกย่อเหลือ ทำข้อเดียวคืออานาปานสติ ดังนั้นเราเจริญอานาปานสติเนี่ย เราจะสามารถ หลบเลี่ยงกรรมเก่าทั้งหมดได้ นะหลบเลี่ยงยังไง ตราบใดที่เรายังยึดมั่นในร่างกายในนามธรรมต่างๆนี่เป็นระบบของกรรม สิ่งที่เราได้อยู่เนี่ยเป็นระบบของกรรมเลยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นระบบของกรรม แต่นั้นตราบใดที่เรายังยึดห้าธรรมชาติเนี่ยว่าเป็นตัวเราของเรา เราหลีกเลี่ยงจากกรรมไม่ได้หรอกเพราะเราต้องได้สิ่งนี้อยู่ตลอดเวลา มันก็จะวนเวียนสัตว์โลกจึงเป็นไปตามกรรม แต่นั้นวิธีที่จะหลุดพ้นจากกรรมแก้กรรมสิ้นกรรม ก็คือ ต้องรู้ว่า ไอ้ธรรมชาติที่ตัวเรา ยึดอยู่เนี่ยเป็นตัวเราของเราเนี่ยไม่ใช่ของเรา นั่นน่ะ เป็นวิธีเดียวเลยวิธีอื่นไม่มี นะ
ก็อยากจะให้พระอาจารย์เมตตาแสดงธรรมนะครับว่าพระเจ้าตรัสไว้อย่างไรครับเมื่อ เมื่อจิตสงบแล้วเราจะทำอะไรต่อครับบางทีคนเผลอๆแบบฟุกๆไปได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อครับเพราะว่าผมเคยเจอปัญหานี้ครับขอพระอาจารย์เมตตาแสดงครับ
อ่า อ่า สมาธิเนี่ยก็หมายถึงการที่เราพยายามฝึกมีอารมณ์อันเดียว อารมณ์อันเดียวก็คือทำให้ ทำจิตของเราเนี่ยให้มาตั้งอยู่ในอารมณ์อารมณ์เดียวสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมที่พุทธเจ้าทรงแนะนำดังนั้นถ้าเราสร้างอารมณ์อันเดียวปุ๊บเนี่ยก็คือเรากำลังทำสมาธิดังนั้นสมาธิ ทำเพื่ออะไร นะเพื่อให้เห็นสัจจะความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ดังนั้นเวลาจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ย ความตั้งมั่นมันก็ไม่เที่ยง จิตที่ตั้งมั่น ก็เป็นของปลอมอีก ตั้งมั่นชั่วคราวเป็นอนัตตา หรือพระองค์เรียกว่ามันเป็นอตัมมยตา คือไม่เที่ยงแปรปรวนจางคลายดับดังนั้นตัวสมาธิทำเพื่อให้เห็นความจริงเฉยๆไม่ได้เป้าหมายว่าเราจะต้องเอาความนิ่งเพราะ สมาธิหรือความนิ่งก็เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงนะแปรปรวนแตกดับไปได้เช่นเดียวกันดังนั้นสมาธิพระองค์ก็จะตรัสไว้หลายนัยยะว่าสมาธิหรือสมถะทำแล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกว่าจิตจักเจริญจิตเจริญก็คือได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานไปเรื่อยๆจิตเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกจะละราคะได้ละราคะได้แล้วจะได้ประโยชน์อะไรพระศาสดาบอกว่าจะได้เจโตวิมุตติหลุดพ้นด้วยสมาธินี่คือประโยชน์ของการทำสมาธิหรือสมถะ
ขอ
นะ
<laughs> ขอการพระใจทั้งคำถามครับ
เออสักคำ
พอดี พอถึงเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตตินะครับ เจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติเนี่ยมีข้อแตกต่างกันที่ชัดเจนที่จะอธิบายคนทั่วไปเข้าใจได้เนี่ย
ข้อแตกต่างอยู่ที่เหตุของการทำต่างกัน
อย่างไรบ้างครับ
เหตุปัจจัยของเจโตวิมุตติมาจากละราคะได้ละราคะได้มาจากจิตเจริญจิตเจริญมาจากการทำสมถะ อ่า ดังนั้นพระเจ้าจึงบอกสมถะทำแล้ว จิตจะเจริญจิตเจริญแล้วจะละราคะได้ละราคะได้แล้วก็จะได้เจโตวิมุตติพระองค์ก็จะพูดเมื่อกี้พูดสมถะต่อไปพระองค์จะพูดวิปัสสนา วิปัสสนาทำแล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกปัญญาจะเจริญ ปัญญาเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกจะละอวิชชาได้ ละอวิชชาได้แล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกได้ปัญญาวิมุตติ นี่คือหลุดพ้นด้วยปัญญา ดังนั้นเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติจึงต่างกันที่เหตุปัจจัยตัวต้น ที่ใช้ต่างกันคนหนึ่งใช้สมถะคนหนึ่งใช้วิปัสสนา
วันนี้ สมควรเกินเวลาครับเพราะว่าเดี๋ยวเรา
อ่า
กราบพระอาจารย์พร้อมกันสามครั้งครับ